ไม่รู้แถลงข่าวจบหรือยังจบแล้วมั้ง นะคะมาดูกันว่าใครที่ทำให้ daddy เสียอาการได้ขนาดนี้นะคะ แอบดูนะคะ จึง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  คุณต่อธนภพค่ะ ที่สุด
เขาชอบกินเผ็ดมาก
เมื่อกี้คุณต่อบอกเชฟเอียนบอกว่าผมชอบกินเผ็ดครับอิงฟ้าพูดขึ้นมาเลย ชอบกินเผ็ดเหมือนหนูเลย
มันต้องมีอะไรที่เหมือนกัน วันนี้อยู่กับใครคะ
อยู่กับใครครับ
ตื่นเต้นเขาหล่อมาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ทุกคนเขาหล่อมากเลยเดี๋ยวเจอกันวันที่10นะคะ
เจอกันวันที่10ครับสวยมากเช่นกัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ